ตัดเหนียงกับดูดเหนียงนะครับนะมีความแตกต่างกันมากนะครับนะอันดับแรกเลยนะ ตัดเหนียงเนี่ยเราจะลงแผลนะครับนะบริเวณเหนียงใต้คางนะครับนะใต้คางเนี่ยประมาณ 2-3 เซนนะเพื่อตัดเลาะตัวไขมันนะที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังนะครับนะทีเนี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับนะว่าสามารถทำได้เฉพาะใต้คางและด้านข้างออกไปเล็กน้อยนะอย่างเช่นลงแผลตรงนี้นะใต้คางนะแล้วก็เลาะลงมาปื๊ดตรงนี้ตัดได้นะตัดด้านข้างออกได้นิดหน่อยแต่ว่าจะไม่มาถึงด้านข้างนะหรือขอบกรามหรือว่าตรงแก้มนะอันนี้จะมาไม่ถึงนะดังนั้นเนี่ยการตัดไขมันเหนียงนะครับนะก็จะแก้ไขได้เฉพาะไขมันบริเวณเหนียงใต้คางและด้านข้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวหมอทำให้ดูนะนี่สมมติว่าเราตัดตรงนี้ ปึ๊บกดเข้าไปนี้ ตรงกลางก็จะยุบนะแต่ว่าด้านข้างเนี่ยไม่ยุบเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือ ตัดเนี่ยก็ตัดได้นิดหน่อยถ้าตัดมากเนี่ยมันจะดูไม่ balance กับด้านข้างเห็นไหมถ้าสมมติหมอกดตรงกลางให้หมอยุบนะอย่างนี้นะปึ๊บ ด้านข้างยังตุยๆอยู่นะอันนี้ก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาดูดแก้นะแต่ว่ามันจะต่างกับการดูดไขมันเหนียงนะครับการดูดไขมันเหนียงเนี่ยเราสามารถดูดเหนียงบริเวณใต้คางนะด้านข้างนะขอบกรามนะบริเวณแก้มด้วยนะถ้ามีนะอันเนี้ยมันก็จะดูดเป็นชิ้นเดียวกันนะเป็น unit เดียวกันดูดให้มันรับกันได้นะโดยที่บริเวณเหนียงใต้คางเราจะดูดให้มันบางสุดนะแล้วค่อยๆไล่ความหนาไปนะตรงกรอบหน้าเนี่ยหมอก็จะคลำดูเลยนะว่ากระดูกเป็นยังไงนะส่วนมากแล้วเนี่ยกระดูกตรงนี้มันจะตรงดีเราก็ดูดให้บางนะแต่ว่าพอด้านข้างถ้าคลำดูบางคนมันจะเป็นร่องกระดูกนะตรงร่องกระดูกเนี่ยก็จะดูดให้มันหนาหน่อยนะเหลือหนาหน่อยเพื่อให้ตัวขอบกรามเนี่ยมันเป็นเส้นโค้งหรือเส้นตรงเดียวกันนะแล้วก็บริเวณมุมของกระดูกกรามนะครับนะ ถ้ามีเราก็ดูดไปด้วยนะเพื่อให้ตรงมุมกรามเนี่ยมันคมชัดขึ้นนะแล้วถ้ามีไขมันแก้มเราก็ดูดไปด้วยนะอันนี้มันจะต่างกันกับการตัดไขมันเหนียงโดยสิ้นเชิงเลยนะอย่างที่บอกไปนะแต่ว่า ข้อดีของการตัดไขมันเหนียงเนี่ยมันก็มีนะคือเราลงแผลตรงนี้นะเราสามารถ กำจัดอย่างอื่นได้ด้วยอย่างเช่นถ้ามีผนังส่วนเกินเราก็ตัดตรงส่วนเกินด้วยคือเฉพาะผนังส่วนเกินใต้คางนะจะไม่รวมด้านข้างนะ2คือไขมันส่วนเกินที่บอกไปแล้ว3คือกล้ามเนื้อคอนะถ้ามันไม่กระชับเนี่ยเราสามารถลงไปเย็บนะกระชับกล้ามเนื้อคอได้แต่ว่ากล้ามเนื้อคอที่ไม่กระชับเนี่ยส่วนมากแล้วคนต้องอายุมากจริง60อะไรเงี้ยนะที่มันไม่กระชับนะเราไปเย็บซ่อมได้นะแต่ว่าถ้าคนอายุแบบ40 30เงี้ยมันไม่จำเป็นต้องเย็บนะแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือว่าใต้ต่อกล้ามเนื้อคอเนี่ยมันจะมีไขมันชั้นลึกนะก็ถ้าลงแผลตรงนี้ก็สามารถลงไปตัดได้แต่ว่า โดยเคสปกติที่หมอทำมานะการดูดไขมันชั้นตื้นที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันมักทำให้คอเว้าเพียงพอแล้วนะถ้าเราไปทำการตัดไขมันชั้นลึกร่วมด้วยเนี่ยมันอาจจะเว้ามากเกินไปนะมันจะทำให้ดูผิดธรรมชาตินะอย่างเช่นถ้าเราดันขึ้นไปเยอะๆปื๊ดเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเว้าอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นแบบดูบุ๋มผิดธรรมชาติได้นะดังนั้นเนี่ยการตัดไขมันเหนียงเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะหมอจะไม่ค่อยได้แนะนำให้ทำนะส่วนมากหมอแนะนำให้ทำการดูดไปก่อนนะหรือว่าถ้าเรามีผิวหนังที่ไม่กระชับร่วมด้วยเนี่ยอาจจะร่วมกับการดึงหน้าหรือดึงคอนะโดยการลงแผลหน้าหูนะ แล้วก็อ้อมไปหลังหูนะก็จะดึงบริเวณ ขอบกรามแล้วก็ลำคอแล้วก็ไปหน้าช่วงล่างได้นะแต่ว่าการตัดตรงเนี้ยนะส่วนมากแล้วไม่ค่อยได้ทำนะยกเว้นแต่ว่าเราดึงด้านข้างแล้วหนังยังเกินอยู่ตรงกลางเนี้ยเราก็ค่อยตัดตัวหนังส่วนเกินได้นะส่วนเรื่องการ ลงไปตัดไขมันโดยตรงเนี่ยส่วนมากแล้วหมอจะไม่แนะนำเพราะว่ามันจะไม่ balance กันนะกับใบหน้ากับไขมันที่เหลืออยู่นะครับ